โอ๊ยเขินอะจุมี่เราจะไม่มีขนแล้วทุกคนจักจี้ คือมันไม่เจ็บมันจะแบบว่ามีลมเป่าๆแล้วมันก็มันติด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 อะทุกคนพี่เขาให้เปลี่ยนท่าเออเปลี่ยนท่าก็คือนอนตะแคงคือจะบอกก่อนว่า ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ Theboss Clinic วันนี้เฟิร์นก็มาทำสวยแหละแก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ที่นัดไว้ค่ะ วันนี้ทำ YAG Laser
ได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้านั่งรอก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ไปนั่งรอกัน ตอนนี้เราก็มานั่งรอนะคะ ครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย ก็วันนี้ก็มาทำ บราซิลเลียนเลเซอร์ ก็คือขนน้องจิมมี่นั่นเองนะคะ ก็เฟิร์นไม่ชอบให้มันมีขนเยอะแยะเวลาใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยไม่ชอบ ก็วันนี้ก็จะลองมาทำดู ไม่รู้ว่าจะเจ็บหรือเปล่า แต่พี่เขาบอกว่าไม่เจ็บ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ห้องที่ทำเลเซอร์อยู่ข้างบน ตามมาตามมาตามมา นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็จะนั่งรอก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห้องทำเลเซอร์ค่ะ ก็อยู่กับพี่เขานะคะ พี่คะดูกล้องหน่อย <laughs> โอ้ยตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยว เราจะมาเริ่มทำแล้วค่ะ ไป อุ้ยเครื่องเสียงดังมากอะ จะเป็นยังไงพี่เจ็บไหมอะ นิดนึงเหรอ มันจะแบบเย็นๆอะ ไม่รู้สึกเอ้ยยังไม่รู้สึกอะไร ทุกคนมันจะกระจี้ คือมันไม่เจ็บมันจะแบบว่ามีลมเป่าๆแล้วมันก็มันติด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 อะ โอ้ยเขินอะจุมี่เราจะไม่มีขนแล้วทุกคน รู้สึกแบบเย็นสบายมากเลยอะมันไม่เจ็บอย่างที่คิดแต่ว่าแบบแค่ตอนแรกที่ทำอะเรายังเขินพี่เขาอยู่มันก็จะแบบว่าจักจี้จักจี้นิดนึงอะเออพี่คะแล้วอย่างนี้ต้องทำกี่ครั้งคะถึงจะแบบขนของน้องหายหมด
มันจะบางลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำค่ะ
อ๋อพี่เขาบอกว่ามันก็จะแบบน้อยลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำแต่แต่ก็คือก็ต้องทำเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งค่ะ
อืม เราก็ต้องทำสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งดีมากเลยอะชอบ love มากเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเฟิร์นก็เป็นคนที่กำจัดขนน้องจุมิอยู่แล้วนะก็ก่อนหน้านี้ครั้งแรกเลยก็จะใช้วิธีด้วยการตัด แล้วก็ ตัดแต่งทรงแล้วก็มีการโกนบ้างแต่เวลาโกนเนี่ยเวลาขนขึ้นมาเออมันจะแบบแทงอะแทงแล้วมันก็จะแบบคันยุบยิบยุบยิบ เป็นตอเออแล้วคือเฟิร์นมีปัญหาก็คือขนคุด หลังจากนั้นก็มีการถอนออกบ้าง แล้วเวลาถอนออกอ่ะเจ็บน้องมากเลยอ่ะเพราะว่าน้องโดนดึงใช่ไหม ก็เลยแบบไปเจอเพื่อน เพื่อนก็แนะนำว่า เอ้ย ลองทำแว็กซ์ดูแว็กซ์ไม่เจ็บเฟิร์นก็ไปแว็กแว็กมาครั้งแรกคือยอมรับว่าเจ็บมาก แต่มันก็ไม่ดีอยู่ดี เพราะว่าพอเราแว็กอ่ะ เราใช้ความร้อนแล้วก็ดึงดึงหนังน้องอ่ะ ดึงแรงมาก มันอาจจะทำให้น้องอ่ะ เหี่ยวได้ในอนาคตเพราะว่าโดนดึงแรงๆอ่ะถูกไหมเนื้อของน้องเราตรงนั้นอ่ะเป็นเนื้อที่ sensitive อยู่แล้ว พอเนื้อเนื้อของน้องเรา sensitive เราไปเจอกับความร้อนแล้วก็โดนดึงแรงๆอ่ะมันก็ไม่ดี คราวนี้เฟิร์นก็เลย มาเจอคำตอบและคำตอบก็คือการทำเลเซอร์ค่ะ แล้วเลเซอร์ที่เฟิร์นเลือกทำก็คือ YAG laser คือดีมากๆ คือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะเจ็บหรือเปล่า เพราะมันเป็นเลเซอร์มันลำแสงถูกไหมก็อาจจะเจ็บหรือเปล่า แต่คือไม่เจ็บเลยเนี่ยเฟิร์นนอนทำชิลมากอ่ะต้องบอกก่อนว่า คือจริงๆเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจทำเลเซอร์น้องสาวอะเฟิร์นได้ทำเลเซอร์รักแร้กับเจ้าเครื่อง YAG ตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันโอเค มันไม่เจ็บ ก็เลยตัดสินใจมาทำน้องสาว เฮ้ยทุกคนคือ love มากเลย เราจะปล่อยให้จูมี่เราไม่สวยก็ไม่ได้ถูกปะคือโกนขนไปนานๆขนคุดก็ไม่ดี แว็กต่อไปก็จุมจุมมี่เราเหี่ยวอ่ะ เหี่ยวก่อนวัยก็ไม่ได้ป้าคือแบบหน้ายังแต่งตึงแต่จุมมี่เหี่ยวแล้วก็ไม่ได้ก็เลเซอร์คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะทุกคน อ่าแล้วห้องห้องที่ทำเนี่ยเป็นห้องส่วนตัวนะ ลืมบอกไปว่าเฟิร์นทำที่ Theboss Clinic เฟิร์นมาทำที่นี่หลายอย่างมากก็มาทั้งให้วิตามินทำเลเซอร์รักแร้ทำขนจุมมี่เดี๋ยวครั้งครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีโปรแกรมทำสวยอีกหลาย ๆ อย่างที่นี่เลยเพราะว่าเฟิร์นชอบที่นี่มาก คลินิกก็คือดีมาก เขาให้คำแนะนำดีมาก ทุกคนคือ ดีคุณหมอก็มือเบามาก ๆ เลยค่ะ ทุกคนก็ถ้าใครอยากจะมาทำสวยอะไรก็ปรึกษาเฟิร์นได้หรือว่าทักไปที่ Theboss Clinic ก็ได้นะคะ ทุกคนพี่เขาให้เปลี่ยนท่าเออเปลี่ยนท่าก็คือนอนตะแคง คือจะบอกก่อนว่าเลเซอร์ที่เฟิร์นทำคือ Brazilian Brazilian ก็คือเอาออกหมดเลยนะ หมดแบบไม่เหลือเลยเหมือนตอนเราเป็นเด็กอนุบาลอะจูมี่อนุบาลอะ <laughs> เออก็คือเอาออกทั้งหน้าทั้งหลังเลยคือ อ่ะพูดตรงๆก็คือพอเราโตมาเราก็จะมีขนตรงข้างหลังถูกไหม เออสาวๆก็มี ทุกคนมีเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนมี และการทำ Brazilian ก็คือคำตอบที่ดีที่สุดที่จะเอาออกทั้งหน้าและทั้งหลังนี่ดูท่านอนก็คือแบบ ฉันนอนได้แบบชิลและ fierce มากคือฉันไม่เจ็บเลย พี่เขาก็งมหา <laughs> งมหาขน <laughs> โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วแบบฮะเสร็จแล้วเหรอคะพี่ เราทำไปประมาณสิบนาทีเองมั้ง เออรวดเร็วทันใจ พี่คะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะโอ้ยพี่เขาสวยมากเลยอ่ะ พี่ขอเปิดแมสหน่อยได้ไหม สวยอ่ะอ้าพี่ชื่ออะไรคะ
แป้งค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าหนูมาทำกับพี่อีกนะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย